สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สบายสบายบ้านนาเฮ็ดแกงจืดกินค่ะ ต้มจืดลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นหมู นัวๆนะคะรสดี ผักกาดขาวแครอทลูกชิ้นหมูสับค่ะพี่น้อง ต้มผักเปื่อยๆค่ะสำหรับคนถอนฟันมาใหม่ๆ กินหยังบ่ได้ ห่างหายไปโดนบ่แม่นหยังเด้อจ้าข้อยบ่ค่อยสบาย ไปหาหมอฟันและกินหยังบ่ได้ อันนี้สิผัดเส้นให้แฟนค่ะ บะหมี่เหลือง เรียกร้อง มันมักหลายเส้นผัดไทยผัดเส้น เมียก็สิกินต้มจืด ซดน้ำร้อนๆค่ะพี่น้องเอ้ย พริกก็กินบ่ได้นางก็กินแบบจืดๆนี่ล่ะค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ แฮ่งสิไปไทยแฮ่งสิมาหาหมดหาหมอ เอาข้าวสวยลงตัวข้าวลงท้องค่ะพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยก็ได้ ฝรั่งเขาเบิ่งบ่เป็นดอกค่ะ เขาเขียนภาษาอีสาน ลูกชิ้นก็เยอะนะคะ เป็นโล อาศัยกินน้ำซุปค่ะ อาศัยกินน้ำซุป มื้ออื่นจะไปเฮ็ดงาน ก็เลยสิอันนี้แหมจ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดไว้หลายๆ เอาผักใส่อีกกันค่ะ มักกินผัก หั่นไว้แล้วใส่ให้หมดเลย ผักกาดขาว ผักบัว หั่นไว้แล้วซื้อมามันสิเน่า 6 โมงแฟนก็เลิกงานมาแล้วค่ะ 6 โมงก็สิกินข้าวใส่รสดี ใส่ซีอิ๊วขาว กินข้าวนำกันเด้อจ้า ซดน้ำร้อนๆใส่ผักแล้วก็กลับมันไว้นี่แหละค่ะ อาศัยกินผัก กินข้าวนำกันต้มผักเละๆ ต้มผักเละๆ แล้วก็กินข้าว ข้าวสวยร้อนๆ เอาน้ำก่อนพี่น้อง ยามใดก็ลืมแต่แก้วน้ำ ก็สิตักข้าวฮ้อนๆ ไปกินกับใส่ซีอิ๊ว หุงข้าวเต็มหม้อ ได้ส่ำใดก็เอา กินแต่เว็นๆ หน่อย มาเด้อจ้า เนี่ยค่ะ หน้าตาข้อย เบิ่งยาข้อยกองมาเลิ่นเทินทึกอยู่พี่น้อง ข้อยสิกินเนี่ยค่ะ ข้าวเต็มถ้วย ลูกชิ้น มื้อนี้ให้เห็นหน้าต่างเพื่อนบ้านเด้อจ้ะเด้อ ยาหลายอีหลีพี่น้อง จักกระดงกระดาษยา ไปมา แอปเปิ้ลก็กินบ่ได้ แอปเปิ้ลหลายหลายนะพี่น้อง เบิ่งยาด้วย มื้อสิเมือสิไปเอาอีกค่ะพี่น้อง วันที่ 27 29 27 นี่มีอยู่ในโทรศัพท์อยู่ จะไปเอายาค่ะ เอายาเมือกินบ้าน ผักก็ต้องต้มเละๆ ตอนเล็ดโตนบ่ค่ะพี่น้อง ต้มผัก กินข้าวร้อนๆ มาเด้อ อร่อยอยู่นะคะ หวานนวลต้มกระดูก กินข้าวแล้วหลายๆ ข้อยมัก ลวกต่างหาก หมอเขาว่าให้กินข้างเดียวนะ ถอนฟันออก เพราะว่าเป็นนั่น ตอนเขาหนีบออก ฟันกรามเขาได้ในเนาะค่ะ เขาอันหนีบ เขาเอาคีมที่หนีบจังซี้แหมจ้ะ เป็นหางจับคือคีมล็อก คีมหนีบ ทางนี้เงือกขึ้นไปเบิด ฝั่งทางนี้ได้เอานั่นมา กรามทางนี้ มันก็สิโยกไปเบิดเนาะค่ะ โอ้ ทารุณ ฉีดยาเข็มสองเข็ม ปวด ปวดอยู่มื้อหนึ่ง คืนหนึ่ง มื้อนี้กินได้แน่ เมื่อวานก็ยังปวดอยู่แม่จ้ะ บ่ค่อยได้ออกคลิปตั้งแต่กลับมาแต่ไปเที่ยวประเทศอันยูโกสลาเวียบ่ บ้านนี้เขาเอิ้นอันบ่เนี่ย ไปอยู่สวีเดนเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเขามาใหม่สิบ่ฮู้ เขาเว้าอีสาน คนลาว เมือบ้านก็สิไปกินอาหารอีสานมากหลาย ไปกินหยังล่ะ ตำบักหุ่ง โซ้ยหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงหวาย ปิ้งปลาตำบักหุ่ง ข้อยเลี้ยงปลาอยู่เกษตรพอเพียงข้อยอยู่จ้ะ อยู่นา ข้อยไปถมดินไว้ ข้อยเฮ็ดอันปลูกอันนั้นอันนี้ไว้ เข้าไปเบิ่งในคลิปแล้วค่ะ กลับเมือก็สิเริ่มอันนี้แล้วล่ะ ปลาตัวใหญ่แล้ว ก็ได้กินอยู่ดอก ปลาตัวใดเบิดก็เบิดค่ะ กับข้าวเด็กน้อย เสื้อแขนยาวกับเสื้อห้อยอยู่หั่น กับผ้าพันคออ่อนอย่างนี้ ข้อยไปย่างออกกำลังกาย มื้อนี้บ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน ไปว่ายังปวดอยู่ ลูกชิ้นแช่แข็งไว้ ซื้อนำหมู่มา โลละ 130 อยากกินผัก เนี่ยก็ยาก กินข้าวต้องกินยาพร้อม บ่รอแฟนดอก กินข้าวแต่เว็น พอมาฮอดแล้วก็กินไวไวค่ะฝรั่ง กินบึบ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 โลด เฮากินบ่ทันได้แล้วนะ เฮากินน้อย แข้วเฮาบ่ดีเนาะ ลาวได้กินบ่พอ 10 นาที อิ่มแล้ว ว่าสิแกงเห็ดสู่พี่น้องกินอีก ก่อนสิเมือ เหลืออยู่เคิ่งถุง ย้านมันอักเสบ แข้วเขาก็ถอน สิตำบักหุ่งก็เฮ็ดบ่ได้ ยามันจักเม็ด ป๊าด 500 กรัม ชื่อ 1 เม็ด Och två kvällen. Imorgon vecka 2. Sedan 2. ยาตัวใหม่ อันนี้ยาตัวเก่า สองอัน เซาฉีดอินซูลินละ หมอบอกว่าให้เซาฉีดแล้วจะดีขึ้นแล้ว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องใหม่พี่น้องเก่า เข้ามาเบิ่งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เป็นหมู่กันไปค่ะ ดีบ่ดีก็คอมเมนต์มาโลด เป็นหมู่กันค่ะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ เห็นใหม่ๆ เขาก็มาคอมเมนต์ เข้าไปเป็นหมู่เป็นพวกกัน เป็นหมู่กันอยู่ในช่องนี่แหละ คือกันกับเฟซบุ๊ก บักแอปเปิ้ลเก็บมากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากกินคือหยัง อาจสิตำกินบ่ได้ คาแข้ว ส้มๆ แม่จ้า ส้มคือบักทัน มันกินได้สิไปเก็บมาอีกอยู่นี่ มันกินบ่ได้ ตายตายตาย ไปก็ได้ จะว่า ยาทานั่งไม่ได้เก็บ เป็นหยังคือบ่เก็บติ เมื่อย โอเคเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ค่อยกินไปนี่ล่ะ เบิ่งข่อยโลด ข่อยบ่กินเซากินง่ายดอก